มันก็ได้เดือนมีนาเมษาเนี่ยมัน
เอาก็ตำเครื่อง
โอ้แม่บัวแดงแก้ม เจ้าช่างแจ่มเหลือใจ
เอา
เคยมองตัวบ้างไหม
ก็ยังบ่ทันเนี่ยว่า
ใครใครๆชอบน้องมองกันหมดเมือง
เนี่ยหนีบ่ทันเลย
ผิว
เอา
ก็ดำใส่แดงคำคมห่มเหลื
จะเต้นดุงเด้งเด้งอยู่
คืออุยหุยแต่เกียง
อ น้องอย่า
เพื่อพักกระเดา
โปรดเคืองพอคนทั้งเมืองเลืองลือใช่ไหม แม่จันแรงแก้มแด
มาได้กินเว้ย
งบ้านอยู่แห่งหนใด แฟนเคยมีบ้างไหม นักกินไอ้ควันใจบ้านนา
ปอมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ มา
แม่มุ้ยเออดีครับ
หน้ากระเบิ้งก็ว่าไรไปจูบเรื่องหันจะมันหนวดใหม่เหมือนรถไฟก็ลุกเงี้ยนก็ปวดเมียน
เข้าสู่ฤดูปัง หน้าปังเนาะพ่อเนาะ
น่าจัง
ทีนี้คำบายแรงมากนี่ หิวขอพ่อสุกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อสุกไปได้คือเก่าแล้วพี่น้อง
เออ
บทท่านได้กินข้าวเที่ยงอยู่
เออแนวกินครับ
นี่ก็ได้
ได้ยังกินกับพ่อสุกเข้าเหมือน
อืม อันนี้หนูหนูครับฤดูกินหนูครับ
แต่ก่อนคนบ่ฉลาดหาปานนี้หนูช่วงเดือน
ครับ
ครับน้อง
มีนาเมษานี่มันขนาดนี้
ฤดูกินหนูครับ
จะปากจะปาก
อืม
เดือนมีนาเมษาของเฮาเบิดคือเก่าเดือนละ
เมียนเพราะว่าช่วงนั้นมันบ่มีปลาขอนกินมันมันขนาดนี้มันกิน
มัน มันคือเก่า
มันกินข้าวเหียเดี๋ยวนี้มันก็เอาข้าวเหียกับรถเกี่ยวเหียหลายบาทนี่
พี่น้องสิออม
นะ
ออม
หนูขวนหนู ใส่ผักใส่บักเขือคืนกะเพรา
อืม
อ่ากะเพราปลาวันนี้ก็พ่อปอมก็ตำเครื่อง
ตำเที่ยง
เอา คนละมือคนละไม้
หนูในสวนในป่าหรอกพี่น้องหนู
ไปกันตำตะไคร้กันนะครับ
หนูบ่ได้ซื้อ
เอ้ยแม่นอะไรครับบัด
พอสุกก็คั่วแล้วแล้วพ่อปอมก็ตำเครื่องแล้วแล้วอืมเครื่องในหนูนี่ผู้คั่วกินแล้วเด้อพี่น้อง
ฮะ โอ้ยกินใส่กับใส่มันล้วนๆเลยแม่ใส่ใส่
แต่เก่าผู้ขา
อืม
กินเบิดเด้เครื่องในคืองัวแม่พ่อปอม
เงี้ย เงี้ยครับนี่คือเจียวหมูเด้อครับนี่คือตะไคร้คือ
แนวมื้อนี้มันแนว
พริก
กินข้าวโค้งดีบ่
แดงแดงๆ
ฮะ
กินข้าวโค้งหมดเลย
แนวมื้อนี้แนวกินข้าวโค้งดิตับกับไตครับ
โอ้บ่ไหวบ่ไหวมามาใส่โมโนน้ำเลยครับเด้อนี่
ครับ
บ่ใส่กับบ่แซ่บปุ่นวะ
อืม
โอ้พอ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 อืมบ่บอกพ่อเนาะ
บ่บอกเด้
บ่บอกใส่ลูกเดียว เอา
เกียร์นอกต้นตัวนี้ไหม
เจียวน้องต้นเข้มเข้มจะเอามาใส่เจียวก็เข้มใส่ห
เอ้ย บันดุงบันดุงพ่อปอม
นี่
ครับ
เอามาใส่ของปลาน้ำมันเอา
โอ้
โอ้ท่านปาดเนาะ
ย
เขาจะเปิดใส่เลย
เจ้า โว้ยบ่ได้ดอก เปิดฟ้าเทศบ่มมันก็มับหมาซะแล้วเนาะพ่อ
พ่อขวดเลยเหรอ
ว่าจะปาดใส่เลย
เออ
ที่หลังอันบอกกันนะอันปลาเปิดมาพร้อมแหน่แบบ
เมียนนั่น เอา
เนาะเอา
หยันบ่คัก
อย่าบ่คักใจปลาร้าก็ใส่แล้ว
ส่งใส่กันเลยเนี่ยว่าจะไปขัวนี่ครับบัดมันก็เป็นจะแซ่บเลยว่ะ
นี่เป็นไงพ่อปอบ
เฮ้ยสิล่ะคันเฮาปรุงคือเคียงถึงหยังมันนี่มันแดงใจวายถูกใจบักหัวหล่อนเลยเด้นี่เนื้อ
พ่อปอมเป็นไงครับปูหมอไหม
หมอก็ดำคือเก่านะ
แม่นอีหลี
คือตาเชียบดำ
เปิดเบิ่งกันนะพ่อ
อ้าว
ปุ้ยตัวไหม
อันนี้เขาเอิ้นว่าขัวก่อนเด้อครับนี่อันนี้ขัวใส่กันบ่ทันเนี่ยมันว่าเฮาสิใส่น้ำใส่หยังเด้อ่าอื้อหือก็มีไข่
ไข่หนู
โอ้ย
ของน้องต้นเด้อสันทันว่าไข่หนู
ของน้องเตือนนะมาใส่อีกหน่อยนะ
อืม
น้ำล้างครกตัวนี้ไหม
น้ำล้างคุก
ยกให้พ่อยกให้มันก่อนด่าพี่เงียมันน่ะนั่นเออพอดี
เอาเฮ้ย อืมเอามาไว้พ่อมาไว้
อืม
เอาปิดไว้พ่อเอามาไว้มาไว้
เอาปิดไปจังหน่อยเด้อใส่ซ้ำนี่ล่ะน้ำหกโอ้ไก่ปีใหม่ตัวนี้มวนเนาะ
นี่มึง
คือมวนแต่ฮะ
พักยังแน่ล่ะพ่อปอม
อันนี้คือผักอันใส่เด้อกับมะระขี้นก
ใส่ มาขี้นก
บ้านเฮาเอิ้น
ผักกันขม
แจนขมขมแจนเนี่ยหีบ่ตื่นก็มี
ทุยอะไร
โอ้ยนี่เอาได้ดอกผักก็ได้สำหรับผู้มักขมหลายก็เฮาก็ใส่ให้หลาย
เอาพอเอาปะนี่
เอาละอันนี้ผมสิถ่ายกินกับตำหู
เอาแม่นแม่น แม่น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 เอ้ยมึงบ่เสียบอยู่บ่ได้
เมิดกูจีเตียงตัวนี้โอ้มีหอดหัก
ดูสิ
หักตัวนี้ยังเสียบ
โป่งนี่ ไปโป่งนี่ท้องเด้อ
จังบ่ได้ไปเจ็บกินไก่
เนาะ
อืมเนี่ย
ซิมซิมพอซิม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 
บ่เสียมดอกพระเจ้าสั่งมาไว้ใส่หมด
เอาสั่น
อื้อตำเข้าไปเลย
มันยุบแล้วเนาะ
อืมเสียปัญญา
เนาะ
เฮ็ดหน้าซีวีเรื่องถึกดากินเขาวก็บ่เสียบนอนก็บ่หลับตัว เอาตามใจเธอ
โอ้พอดีพอดีพอดีน้ำก็พอดีปะพ่อปอม
เฮีย นี่ล่ะเขาเอิ้นว่า ให้มันสมเนื้อสมหนัง
ซิมพอซิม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 
มันสิหมดน้ำเขาพอดีเนาะ
นั่นถ้ามันสีขมกักปวดนะ
อืมบ่ขมคักดอกบ่ได้ใส่ผักกระเดากวนเขาดัง โอ้ยแซ่บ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 ไปครับบัดนี้
ฮะมานี่
รวม
พ่อปอมตำหอดผักหุ่งพี่น้อง
รวมบึ๊บพ่อ
เพิ่นสะอ่อนผัก
ตำจนแนวที่ผมตำหมดจอก
ตำผัวผือ
เออตำหัวเผือนี่ตำเมียเผือ
นี่มึงเดี๋ยวสิมีที่เด็ด
เอา จังค่อยจังค่อยจังค่อย
ตำสูตรเนี่ย
น้ำมันสิมาพี่หมด
บ่เป็นหยังแต่ว่าอย่าไป
จังค่อยจังค่อยจังค่อย
บ่เป็นหยังแต่ว่าอย่าไปตำประตูกับพ่อ
เออตำประตูนะ
หัวสิแตก
บ่แตกกันโน่
เอาสิบ่
เทียบไหมพ่อ
เอาเนาะ
จัดไหมพ่อจัดปวดหัวบัดนี้
เพื่อการส่วนตัวกับบอกเท่แหม่เท่แหม่อยู่เนาะเออคืออุยหุยแต่เรื่องไหม
เรื่องพักกระเดาว่าท่านนี่ปรุงดอกเนาะช่วงนี้เนาะ
กำลังเป็นจออยู่พ่อสออยู่
นี่ที่เด็ดบัดนี้พ่อปอม
เออ
ห้วยลงบัดนี้เฮาดองแดง
ปลาเอามาใส่ก็หัวตะเต้นลงเด้งเด้งอยู่
อืมบัดนี้
บ่ทันตายเดิพ่อ แล้วมันเต้นเด้อ
ก้อยตำบกหุ่งตัวนี้คือจังไหนตัวนี้
มันสมมัน
แซ่บแล้ว
แบบแล้วพ่อ
ตำจังไหนเราก็แซ่บเลยติคือจังไหนตัวนี้
นี่แหละนี่แหละสุดยอดแล้ว
โอ้ เอาบ่ทันได้ใส่บักนาวอยู่เอ้าใส่ไปกับผู้
ยิงแห้งหลายมัน
มา
จะหิงแห้งหลายไม่ออกแถววอง
บอกจะว่างมาดิ
อ่า
เอาเบิ่งกุ้งกุ้งน้อยนะครับ กุ้งกุ้งเอียงเกาะเขาเอิ้นกุ้งกุ้งฝอยสิหมู่นี่
กุ้งฝอยกุ้งฝอย
กุ้งเส้น นี่ตัวหนึ่งหันตายเรื่องเป็นนุ่งดองอยู่หันตอนตัวได้จะป่านี่มันต้องมือหยิบอะไรดิ
มาเด้อครับพี่น้องเฮาทุกคนเด้อ
รวมเนาะ
มันร่มแห้งบ่เปิดปิดบ่ได้
กินข้าวกินน้ำกัน กินข้าวช่วงเป็นจังไดก็จึงว่าล่ะเพราะว่า
มันเสีย
ผมก็ไปบ่ทันบ้านทันเมืองเพิ่นไปจูดเพียงผมก็ย้านมันล้มแห้งโพดจูดในแน่นิดหน่อยนี่ก็เลยว่าไปกินข้าวเที่ยงนี่กันสิไปจูดน้ำมาเช้าตะดึกคือสิบ่ใหม่ซะถึกหมอกบาดนี่เป็นเป็นเอาอื่นไปดิบัดนี้ <laughs> มาครับมาอยากมากินข้าวกินน้ำกันเด้อเพื่อนเอ้ยสุดใจ แม่นสมานเฮาสุขุทุกคนนั่นล่ะต้นรักต้นต้นเอ็มก็มาได้อเอ็มเอ้ย
เสียงตรงสดนั่นเนี่ย
มื้อนี้อ้อมหนูเด้ผักขาลังบักหลายเด้อมื้อนี้เอ็มเอ้ย
ส่วนเด้อพ่อปอม โอ้ขาลั่งตัวนี้ไงนี่นะขาลั่งอีดีนี่
พูดทีแล้ว
ขาลังอีหลีติ
ขาลั่งอีหลีขาหลัง อืม
นี่แซ่บดี
เขาไปดำนาเขาเกี่ยวเขารับจ้าง เขาเจ้าสิบ่ให้เขากินข้าวง่ายดิ
อืม
ส่ำนี้ล่ะพ่อใหญ่เกี่ยวข้าวลงแขก
อืมแห้ง
วันนี้เขาเจ้าสิฝานมาคุ้งสาดอกเพิ่นก็สิไปได้ปลาอันซิวหัวงอกใหญ่คือพอสุกวานล่ะหมูตัวขาวกับกุ้งกับซิวกับหยังเลยตำหุ้งคือนี่เพิ่นวานใส่เลยปลาซิวมีมีสามชนิดดิ ซิวหัวงอกซิวหางแดงซิวอ้าว
อืม อืม
ซิวอ้าวตัวสำปมือสำหนึ่งมือเหมือน
อืม
ที่เอาแต่หีปิ้งได้ไหมเนาะ
มันธรรมดาเด้อซิวอ้าว
มันมกแล้วนี่
แม่น
เขาเสือปิ้งกับแซ่บที่ต้น
นั่น
สิแม่นอยู่ครับ
แต่อย่าปีนโดน
เด็กหน่อยวันนี้เขามาเขา เขามาสุบแป้งทอด
อืม
ปลาซิวเนี่ย
แต่จิ้วอ่าว
อืม ถูกด่างสองเซนบ่ สองเซนห้า ตัวใหญ่ใหญ่
แต่สำหรับปลาที่มื้อนี้เขาก็บ่ค่อยได้กินน้ำเพิ่นดอก
ใคร ใครพ่อใครใคร
โอ้ให้หงนะจ๊ะ
ยำไม่ได้พอเอ้ย
เอาเอาหยังให้กินเบิด บ่มี
ของแซ่บอยู่ดอก
อืม
เอาให้กินให้กินของดีอยู่ดอกครับ
กินผักกัน
เจ้าของเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ
เนาะ
โอ้
โอ้พอดี
นั่น
พอดี พอดี
ของหนูอบหนูก็คักเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่แม่น บ่ได้ถิ้มลูกเลยเดะเนาะต้นเนาะ หนูส่ำนี้พอดีเลยแซ่บแซ่บ
แม่นครับ
จำนี่บ่ได้ถิ่มหยัง
ส่วนกินหลายหลายพอสุก ตำบักหุ่งอะ
ยังอีกจักหน่อยแหน่
อืม
ยังอีกจักหน่อยแหน่
เดี๋ยว
ไผ
หยับเข้ามาเออ
อืมเห็นไหมเนาะ
บ่ถึงแนวกิน บ่ถึงแนวกิน
งานลงทางบ่แม่น
บ่ บ่ถึงแนวกิน
เนี่ยกลุ่มไว้ตำบักหุ่งนี่โอ้สุดยอดเลย กินคำละสามสิบโตก็เลยเนาะ
เนาะ
อืมแซ่บ
จะพักหน้านี้ก็งามงามมีเนาะ
แฮกหนานี่มันปลูกง่ายแต่ว่าหนาแรงปลูกยากพี่ <laughs> นานานานี่ปลูกง่าย
หน้าฝน
มันก็คล้ายว่ามันหนาฝนนะมันก็สิเข้านาแรงนี่แหล้ว
มักมักอากาศเย็นเย็น
ถ้าหน้าฝนนี่เน่า
ช่วงเราเข้าปีใหม่ล่ะบัดนี้
ฝนตกดูพด
ครับ
อืม
เรือไปพ่อปอม
ทางพี่มีกุ้งไหมพ่อข้ามละหาสิบโตโลด
แต่มื้อเช้างามอีหลีเนาะพ่อสุกเนาะ กุ้งมื้อเช้างาม
ปลาซิวก็งามเลยเขา
พอสวนผู้สวนว่าผู้นั้นผู้สวนมันไม่ผู้นี้สวนมันไม่ผมเลยว่ามันเพิ่นไปหยังมันเลยว่าหน้าผมนั่นล่ะมันไปกินข้าวกับปลาซิวอยู่แก่กันหน้าแม่โอ้ยนั่งตำปักปอกอยู่นั่นหั่นนะว่าแล้วยังไปไกลวันเฮ็ดหยังตำปลาซิวซะบกกอกนะนี่แกงาแตกวุ่นอยู่ <laughs>
หมูกรอบดีว่ะ
ก่อนก็หลายเคยยินล่ะอืมมองไหนเขาไปว่าพ่อว่าซั่นให้ว่าตายนี่เขาจะพักเลย
นั่น มัน
อืม
ครับครับครับ
อืม ประสุกเป็นไงครับเดี๋ยวนี้
อืม
ฟาร์มเฮาเป็นไงแน่เดี๋ยวนี้
ฟาร์มเขามัน
ไปยามใดก็ได้ยามนั้นอยู่
ใส่แต่มันอยากไงว่าท่านไปไหนวะเจ้าของฟาร์มใจห่อนพวก
เดี๋ยวว่าฟาร์มใจฮ้อน
อืม
ถึงหัวแล้ว
แต่ว่าซ้ำนี่นะครับแซ่บพอดี
ต้องเปลี่ยนเดือนละสองเสียพอดี
มันสิใหญ่คักใหญ่คักบ่ฮึ
โอ้ย
อันนี้เอาคู่มือเนาะ
อันนี้อาทิตย์ละสองมืออาทิตย์ละสองเสีย
บ่แม่นละเดือนหนึ่งเดียวสองเทื่อดิ
อาทิตย์ละสองเสียนะครับ
ป๊าด พ่อใหญ่กุ้งตัวนั้นคือตาเสียดายแต่ตัวบักใหญ่น่ะ
เต้นป่ะ
เออ
จนดอก
กุ้งมังกรตัวตนนั้น
ตัวบักใหญ่เนาะเสียดาย
ว่า
เลิกไป
กินเน็ตเบิดตัวอย่างเลย
มันนี่แซ่บนัว
หมูอ่อน
จะถว่าบ่แซ่บแต่คนป่วยเด้อครับคนป่วยเขาเจ้าอยากแซ่บครับมาครับมาพ่อฝอย
เมียเขียงเงี้ยจ้ะเห็นว่าเขียงเงี้ยนะคือปล่อยมันเอิ่นยากเนาะเขียงเงี้ยเอิ่นง่าย
อือจักหอนจังหาจนเมียแตก
นี่หวานดีกว่ากินกับ
อืม
อันนี้ผักอีเตียนี่แซ่บ
น้ำหูน้ำตา
อืม
ผักกระจอน
นั่นล่ะมันแซ่บไปเช้าขนาดว่าหนาวๆเฮียหัวไปปอบออกอยู่
โอ้ยมื้อเช้ากินกับผมอะไรเฮียหัวจะพากันแจ้งกับเฮียซึมเหรอ
ลมเย็นๆมาดิ
อ้าวบ่สุกเอาใส่เบิดเลย
เนี่ยโรยเลย เนี่ย
สมเบิดประสุกเฮา
เออ
เบิดแกะเบิดแกะเบิดเบิดอืม
เรียกหาสิบชีวิตอยู่เนี่ย โอ้ยอย่าอย่าอย่ามาเอากันเถอะเว้ย เอาเจ้าของก็มีอยู่เว้ย
เออ
เออเอาไผเอามัน
นี่
เอาไปเอามันเนี่ยนะ
เด้
อืม
ยังนี่หากินขามเขตว่ะ
เออขำ
เอาเจ้าของ
ขอโทษเด้อเออ
เอาเจ้าของเราบ่ค่อยกินเด้พ่อไอ้ปอม
เออ มากินเอาเพิ่นเว้ย
โอ้ยขอโทษและขอบคุณนะ
เออ
ไว้ยังสั่นว่าเอาเพิ่นเป็นกินเพิ่นแล้ว
มันเรียกเขาขากันดีกว่าหากิน
อืม
อืม
ขามเขต
มันสั่นหรอกมันน้ำมันหงซื่อนี่เนาะบ่บอมเนาะ
อืม
เนี่ย
เนาะคันบ่ได้แห้งแล้งเขาสิไปเฮ็ดหยังบ่
เนาะ
คนก็ต้องไปหาหม้องอุดมสมบูรณ์มีแรงมีน้ำตัวเนาะ
รู้จักอยู่ว่าติ
เออ
แห้งก็รอแต่บ่หอยจูบก็บ่ของแห้งดิ
น้ำมันอยู่ที่ที่ว่าตามเขตเขากากันตายเลย
ขาขาแล้วเขาก็เตรียมอาวุธไว้กันใส่กำปั้นนวมไว้แล้ว
อืมกินข้าวหลายอย่างนี้
หิวข้าวซั่นล่ะพ่อสุก
มื้ออื่นนี่กินข้าวได้บ่ล่ะนี่บ่เคยกินข้าวหลายปานนี้เกีย
แซ่บแหล้ว มีหมู่กินเนาะ แซ่บแซ่บ
ไอ้หนึ่งไปน้ำกันเนาะไปตีมวยตีหม้องใดเขาก็บ่ย้านดอกเฮ้ยมันตีปากตีหน้าเขาก็บ่ย้านหรอกนะโอ้ยยังอยากจะตีท้องเขาเด้อ มันจุกหลายไปสิแม่งก็มันอยู่ดิตีเข้าไปนี่จุกนี่วิ่งลมก็หมองเลยน่ะเดี๋ยวบันดูเด้ผมก็ห้ากองตัว
เนี่ย อย่าเว้า
กรรมการเสียเงิน300แล้วย้อนถึกตีท้อง
นักมวยนะพ่อเนาะ
โอ้
กรรมการว่าเหรียญไทยชนะแล้วว่าติ
มันได้
มันชนะ
บัดบ่แม่นแล้วว่าติ
มันชนะไปแล้ว
ออกอาการจุดอ่อนหม้องใดเขาก็ยองหม้องหั้นแหล้ว
บ่มีหยังแล้ว ชนะไปเบิดแล้วยกที่สามนั่นชนะหมดแล้ว เขาที่สิทิมผ้าขาวแล้ว
อา
เออ
อืม
จากมันมัดแล้วติดเข้าท้องนี่ว่าเห็นเฟียกเห็นเฟียกเลยไหม
เออไปกินข้าวปุ้นหลายเนาะจั่งซั้นน่ะ
บ่บ่ได้กินที่เขาก็ได้
ที่ว่าน่ะ
ตีซ่องนี่ว่าตีติดท้องคักติดท้องนี่เนาะ
ฮะ
เออนักมวยเขาตอกแตกนะ
ปา
ลมบัดจอด
เขาจักจุดอ่อนหม้องใดเขาก็ยองหั้นแหล้วเนาะ
นี่ค้านกล้วยขึ้นเลยว่าป๊าด
นักมวยเขาตอกแตกเนาะเขาก็ดึกเขาตั่ว
เทิงตาลายได้บ่ลมมึงเด้อลุกขึ้น
อืมแน่นอนนี่ว่าไปเป็นนักมวยดีกว่า
เสียก ตีอยู่บ้านดูเด้บ้านไหนฟ้าน่ะ
อืม ฉายาว่าไงชื่อชื่อนักมวย
ท้องลูกแม่งเก่า
ลูกไข่เขาก็ทำน้อยวะให้บอกยิ่งกังวะ
บ่คนละค่ายก็ไปหลอดไปนอนหลอดไปหลอดไอติมหลอดมึงมันเก่า
อิหยังเกาะ อิหยังเกาะพ่อปอม
ไอติมหลอด
ค่ายหยังเกาะ
ไปเมียงเก่าลูกเมียงเก่า
เออ โอ้
อืมเมียงเก่าเมียงกัน
เมียง อั่น บ้านเชียงเหียน เมียงเก่า
เนี่ย
เมียงค่ะ
มีฮอดเมืองเก่า
นั่น
เออ
อืม
บ้านเชียงเหียนเป็นบ้าน
มีบอก
นะ
เก่าตั่ว
มีบอกคำหน่อยว่าเลี้ยงกังดังนี่นักมวยของเสีย
นะ
เออข้าวเบิดพอสุก
เข้ากินตัว
โอ้โธ่ว่าล่ะ
เอาอีกปะ
เขาเบิดจกไปจะมาเสียนปักมือดีป่ะ
เออโธ่ๆๆพอสุกกินข้าวหลายเด้อมื้อนี้แหม
โอ้ยตัวสิได้เงินแสนเงินหยังนี่
กินเบียร์ที่สามมื้อบ่
บุกบืนคักเด้อ
อืม
โอ้เสียกุ้งเลย
อืม จั่นแหล้วเหยียบแต่มัวบ่ตำ เปิดตำหลาย
ครับเนาะ
แซ่บ
แต่ก็บ่ได้สั่งกันเด้
รสชาติพอดีเลย
ตีกันแล้วไปเต้นลงนำกันเด้บัดนี้
บ่บ่
บ่บ่สั่งกันเด้
บ่ นักมวยเขาตีกันแต่เทิงเวทีคือ
เออ แม่นได้ยินระบุบัตรอะไรบัตรสองบาท
ผมมักต้าน
ไปไปเต้นนำกันเด้ล่ะ
ผมแต่มักมวยผู้เฒ่าตีกันนะบ่หกสิบเจ็ดสิบปีตีกันนั่นแม่
โอ้ย โอ้ยมันก็มีอายุเจ้ามีอายุแล้ว
ก็เจ้าก็แข็งอยู่ดิ
อันเนี้ย
อืมแข็ง
อืม
ไว้สู้เบิ่งว่าได้หรอกกั้นใจน้ำเพิ่นไหม
โอ้เพิ่นกำลังดีเด้บ่สุก
โอ้แข็งเลย
สิไปตีน้ำเพิ่นบ่ได้เด้
อืมกระดูกแข็งก็ยังนี่
หนุ่มๆกับแพ้เพิ่นเด้
อืมเขาเตะเขาเจ็บขาพุ่นน่ะ
เตะสวนเคียงกันนี่นักมวยนี่เขาเจ้านี่อยู่ได้มัน
อ๋อ
เอาอยู่ว่า
เฮาเป็นไดนี่
บ่
เอาก็วิ่นเลยเหรอ
อืม
น้ำมันเจ้าของน้ำนั่งก็บ่ได้
ให้ยกเกียแก้วใส่น้ำฮ้อนหาแข็งนี่น้ำสอนนักมวย
เก่งยิงก็บ่ได้เก่งไปหมดสิหมดแดงอืม
คือว่าล่ะแข็งเนาะกระดูกนี่เขาเรียกว่ากระดูก
โอ้คนละอย่างกันเลย
กระดูกมวย
กระดูกเบอร์เลยล่ะ
อืมพ่อปอมกระดูกคือกัน
มันดูสำคัญละ
กระดูกอ่อน
อืม
ถึงก็ว่าอ่อนติบ่ได้ไปฟิตซ้อมคือเพิ่นเนาะ
ไปแล้วเนาะ
ข่อยว่าอยากที่แรกข่อยอยาก
ตื่นขึ้นก็บ่ได้ไปแลน้ำเขาแล้วตาเหือตาสางเนาะ
ข่อยอยากเป็นนักมวยที่ข่อยมันโตใหญ่โพด
ตอนมือตีเลยแล้ว
ฮะข่อยเจ็ดปีแปดปีข่อยใหญ่โพดก็เลยเป็นนักมวยบ่ได้
ว้าไงเนาะปานนั้นเนาะ
ข่อยไปไปอยู่น้ำค่ายสอบูรณะตะกี้ข่อยไปอยู่บ่ได้มันโตใหญ่โพด
อยู่ท้องเสียก็ตีอยู่บ้าน
อืม
ไปแล้วมันไปตึกแล้วมันก็คู่หาคู่โซกยากไหม
รวมใจ คนหนึ่ง บ้านรวมใจชนะอยู่ชนะนอกเลย
สอบูรณะ
บ่มีเนาะตีกับแม่ยิ่งเนาะเฮ้ยแม่ยิ่งยังเก่งซุมื้อนี่
โอ้บ่กล้าตีหรอกครับมียิง
กล้าแล้วข่อย
บ่กล้าตีเขา
เจ้าตีก็ไม่ยิ่งว่าต้องใส่วงนอกใส่วงในอย่างเดียว
โอ้ครูกวงใน
เออ อืม
อืม
นี่ก็จะ
หลอกอย่างเดียว
ก็จังเขาก็จังเน็กเอาบัดนี้
ช้อนซดตำบักหุ่งเด้อพ่อใหญ่
อืม
ลงแนวแฝเขาที่ดีก็ไม่ยิ่ง
อ่ะพอเฮา
สิยอมแพ้แต่
อืม
บ่ทันขึ้นไปพุ่นน่ะ
เก็บงี้ๆดอกนี่แล้วเฮา
บ่กล้าตีเขาเขาเพราะว่าแย่งนี่แล่นเขาก่อนเลยดิ
พอปอมหอมแก้มย่างเดียวแล้วหอมซ้าย
เออ
หอมขวา
สิดหน้าสิดหลังก็สั่งมันพันล้มเริ่มกันหมดแล้วเนาะ
โอ้ก็สิดีเนาะ
เอาแพ้
อืม
แพ้แต่ถ้าได้โซกผมจะบอกอยังนี้
นะพี่น้องนั่งฟังผู้เฒ่าเว้ากัน
อืมว้า
เว้าความเก่าความหลังม่วนบ่
แซ่บแซ่บ
ม่วนดิ
เฮงมาพ้อหมู่เดียวกันเฮงเว้าเรื่องเก่าๆแม่นบ่
มัน
กุ้งไร
ไปเบิ่งหนังมึงมันก็สินผู้ใดว่ามันสิได้ขี่รถจักเที่ยนี่
อืม
ย่างขึ้นมาแต่ว่าแจ้งทันฮอดบ้านอยู่
ก็บ่แม่นว่าแต่พ่อปอมนี่รุ่นผมก็ได้ย่างคือกันเด้
แม่นย่าง
เบิ่งหนังก็ยังย่างอยู่เด้
อืม
มีจักรยานทำมีมอเตอร์ไซค์
อืม ผมก็ได้ย่างอยู่อืม
หอดยามมื้อแลงเขาเจ้าก็ล้อมผ้าดีเนาะหนังเนาะ
พูดแล้วต้องไปไปเที่ยวหาดบันย่างเลย
เปิดเพลงไอ้เป้าเอาอยู่ตึงตึงอยู่ไม่
ไอ้เป่านี่ผู้ใด
ก็ว่า สอยอสอยอ
ไปแล้วเด้นี่
พอสุกอืม
ไปแล้วดิ
นี่
เราไปแล้วอย่าไปแล้วอืม
ไปไป ไปกับสั่งแล้วก็ <laughs> เอาครับมื้อนี้ก็เว้าโน้หัวมันกันซื่อเด้อครับไปยืดถือตรวจปลอดภัยนี่ผมก็สิพาพี่พ่อน้องไปยังตรงใดก็จังคอยติดตามกันหนึ่งเด้อครับสำหรับจุดนี้ ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องกันเด้อครับ สวัสดีครับ